สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดำซ่านะครับและเราอยู่ตอนนี้กับเกม Garena Free Fire นะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น แรงค์ เดี๋ยวผมจะสุ่มทีมไปแล้วกันนะครับผมโอเค มันจับมันค้นหาคู่ยากว่ะ จับแมทยากนะคอมนี่มันเล่นยากจริงๆ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้า <laughs> ตื่นมาอัดคลิปโดยเฉพาะปกติตื่น 6 โมงครึ่ง โอเคทุกคนการจับคู่ล้มเหลวเพราะว่าผมคงต้องได้ไปคนเดียวจริงๆแล้วล่ะ และแน่นอนครับผม เมื่อผมมาคนเดียวมันก็ต้องเจอแต่บอท มันน่าเบื่อตรงเนี้ย ไม่ได้เล่นหลายวัน กลับมาก็ยังเหมือนเดิม บอทมันก็โหดไป ผมไม่มีเพื่อนเล่นไงถ้าเกิดว่ามา4 คนอ่ะมันยังมีโอกาสที่จะเจอคนมากกว่าบอท นี่ไง มาคนเดียวเจอแต่บอทเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลงก่อนเลยแล้วกัน ทำไมไม่กดดิ่ง <laughs> เออ เฮ้ยอันนี้คนอันนี้คน โอ้ ผมใช้ลิงแล้วเขาเปิดโคโน่มันเลยพลาดเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่2กันแล้วนะฮะ ผมลงที่ค่ายฐานนะฮะ โอเคต่อ เจอบอทเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือยังไม่ตาย ในเนี้ยต้องมีบอทแน่นอน ทางที่เราจะสู้บอทได้ไม่ใช่การตั้งไอวอลไม่ใช่การหลบหลังต้นไม้ คือการยิงสู้กับมันครับ ถ้าเราตั้งไอวอลหรือ หลบเนี่ยตายไม่แต่ตายครับผมเราต้องสวนมันอย่างเร็วทันควันเลยเอาให้มันล้มก่อนเราอะถ้ามันไม่ล้มคือเราตาย น่าจะอยู่กลางแมปกันนะ เดี๋ยวเข้ากลางแมปดีกว่าเล่นกับบอทเราต้องเล่นนอกหมอกนะเล่นกลางอะตายมันก็ตาย เจอตัวหนึ่งเจอตัวหนึ่ง เฮ้ยเจอสองเจอสอง สวย เก็บให้เรียบเขาเก็บให้เรียบ เหลือข้างนี้เหลือข้างนี้ จะให้มันเจอเราก่อนโอ้ยวิ่ง ขึ้นโคนหินโอ้ย ยิงหัวไม่ได้ อย่าให้มันได้สวนเราฮะเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง โน่นน่ะ อย่าหลบได้ด้วย สองตัวเลยตรงนั้นน่ะ มียิงทะลุบ้านออกมานะเว้ย ปั่นไหลแล้วทุกคนดูงานนี้เป็นไงอ่ะพอจะเจอเอาดิ ไม่โดนหัวสักตัว ถ้าเจอมันสวนผมก็ตายอยู่นะ โอ้โห สวย มาทุกคนดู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  เอาคิวอย่างเดียว ไม่สนหัวกูยิงตัวอย่างเดียวแล้ว ไม่สนหัวละ อัดตัวอย่างเดียว ยังไม่หมด ยังไม่หมด อัดตัวโนหนึ่ง ขนาดบอทผมยังอัดตัวคิดดูอุ้ย ทุกคนดูดิ แจ้งกูรอดได้ไงเนี่ย จะให้รอดได้ไง ยิงทะลุขนาดนี้ ยิงทะลุขนาดนี้จะให้รอดได้ไง กี่ศพวะตรงเนี้ย ดูดิ มันยิงโหดเกินไปอ่ะโอ้ ไม่เป็นไรครับผม ท้อนะเจอแบบนั้น เจอคนยังมีโอกาสตั้งไอวอลเจอบอทมันตั้งไอวอลก็ยิงทะลุ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะโอเค บายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ ขอบใจหลายๆ